ท่านครับ อันนี้เป็น อันนี้เราเลี้ยงมาประมาณสองปีแล้วเนี่ยตั้งแต่ปี หกหนึ่งปลายปีจนถึง
นี่จาก ร้อยหกสิบสองปลูกที่ไหน จำได้ป่ะ เบื้องต้นนะครับในขณะนี้ทางบริเวณสะพานเชื่อมนั้นเนี่ยได้เกิดความล่าช้านะครับ มีการผิดพลาดทางเทคนิคซึ่งในขณะนี้เช้าวันนี้ที่ได้มาตรวจนะครับก็ได้ให้แนวทางการแก้ไขกับทางกรมอุทยานนะครับโดยที่ ได้หารือกับทางผู้รับเหมานะครับแล้วก็ฝ่ายออกแบบคาดว่า วันที่หนึ่งมกราคมนะครับเราจะสามารถเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวในการที่จะมาที่ อ่าวมายาแห่งนี้ได้นะครับต้องขอเรียนว่าบริเวณอ่าวที่อยู่ข้างหลังผมนี้จากนี้ไปจะไม่มีเรือเข้ามาในบริเวณหน้าอ่าวนะครับจะเข้าได้เฉพาะที่บริเวณอ่าวโลซามาด้านหลังที่ทางกรมอุทยานนั้นจะทำท่าเทียบเรือนะครับเป็นเรือสปีดโบ๊ทเอาไว้ให้จะจอดได้อยู่ประมาณแปดลำนะครับแล้วก็จากนี้ไปการที่จะมาที่อ่าวมายาแห่งนี้จะมีช่วงเวลานะครับได้ครั้งละประมาณหนึ่งชั่วโมงต่อท่านนะครับที่สำคัญการลงเล่นน้ำในบริเวณอ่าวนี้นะครับเราจะกำหนดพื้นที่เอาไว้ประมาณความยาวประมาณห้าสิบเมตรที่หน้าหาดนะครับแล้วก็ลึกลงไปอยู่ประมาณระดับเอวดังนั้นเนี่ยในบริเวณอ่าวมายาทั้งหมดจะไม่เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เล่นน้ำในบริเวณกว้างนะครับเราจะกำหนดพื้นที่เอาไว้เพราะว่ามีพื้นที่ปะการังที่ทางกรมอุทยานแล้วก็กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนั้นกำลังเรียกว่าประคบประหงมดูแลให้เติบโตขึ้นซึ่งวันนี้ได้มีการนำสิ่งที่ปลูกแล้วเนี่ยนะครับมาให้ดูก็เห็นว่าช่วงประมาณปีหนึ่งที่ผ่านมานั้นเนี่ย ปะการังที่ปลูกไว้เนี่ยโตขึ้นประมาณสองเซนติเมตรก็แปลว่าถ้าหากอยากจะเห็นซุ้มปะการังในบริเวณอ่าวมายาที่อุดมสมบูรณ์เต็มที่ยาวนับสิบ สิบเซนอีกก็คงต้องใช้เวลาอีกประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีกว่าที่บริเวณอ่าวมายาทั้งหมดนี้จะเต็มไปด้วยหมู่ปะการังอย่างที่เราเคยเห็นเมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเราจะให้นักท่องเที่ยวนะครับครั้งละประมาณสามร้อยคนนะครับเพราะว่าข้อจำกัดของหาดแห่งนี้จะรับนักท่องเที่ยวได้ไม่เกินครั้งละสามร้อยคนเพื่อที่ให้ทุกคนนั้นสามารถสนุกสนานแล้วก็เรียกว่าดื่มด่ำกับบรรยากาศความสวยงามของอ่าวมายาแห่งนี้นะครับบริเวณหัวหาดบริเวณท้ายหาดสามารถเดินเล่นได้เต็มที่แต่หากจะลงเล่นน้ำนะครับก็ได้เรียนไปแล้วว่าเราจะกำหนดพื้นที่เอาไว้ให้มีการเล่นน้ำนะครับแล้วก็จะเดินมาจากอ่าวโลสมะทางด้านหลัง นะครับแล้วก็ท่าน นายกรัฐมนตรีเองได้มีนโยบายการเปิดประเทศตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ได้เร่งฟื้นฟูนะครับแล้วก็ดำเนินการในส่วนที่ยังขาดตกบกพร่องอยู่แน่นอนบริเวณท่าเทียบเรือนั้นเมื่อเปิดแล้วอาจจะยังมีสิ่งที่ต้องปรับปรุงอยู่นะครับก็ต้องขออภัยนักท่องเที่ยวถ้าหากว่าไม่ได้รับความสะดวกสบายเท่าที่ควรแต่ว่าเราจะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆอย่างไม่หยุดยั้งนะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวทุกคนได้ความประทับใจในการที่มาที่อ่าวมายาแห่งนี้นะครับ แล้วก็ทุกๆแห่งทั่วประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นอุทยานทางบกหรืออุทยานทางน้ำนะครับ อ๋อเราก็จะเปิดทุกปีนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมได้ให้เคยให้นโยบายไว้ว่าจากนี้ไปนั้นเนี่ย แหล่งท่องเที่ยวทุกแหล่งนั้นจะต้องมีการปิดตัวลงเพื่อให้ธรรมชาติได้ฟื้นฟูนะครับมาหยาเองก็เรียกว่าเป็นสถานที่สำคัญที่แต่ละปีนั้นนักท่องเที่ยวมาถ้าหากไม่ได้หยุดพักเลยนะครับสถานที่ก็จะเสื่อมโทรมลงก็จะต้องมีการปิดตัวลงซึ่งทางอุทยานเองนะครับจะต้องหารือกับทางผู้ประกอบการว่าจะปิดในช่วงใดดีแล้วก็จะปิดเป็นเวลาระยะเท่าไหร่แต่อย่างน้อยนะครับหนึ่งเดือนก็จะต้องมีการปิดพักนะครับอย่างน้อยนะครับแล้วก็เพื่อที่ว่าจะได้มีการซ่อมแซมปรับปรุงในส่วนต่างๆให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นให้นักท่องเที่ยวได้รับความประทับใจกลับไปนะครับ